อีแม่เลาว่าคนยังมาอีกเนาะ สิมาเอาไก่ เอา 10 โต ไปแบ่งไป ยังสิบ่ไหวอาหาร แบ่งไปแบ่งมาอยู่นั่นแหละ แข็งแล้วไอติมน่ะ ไปจับเอา สบายดี โตเอื้อยหมากมี่ ป๊าดโต ได้กินอยู่ดอก
แล้วเป็นจังได๋ สองหน่วย สามหน่วย แล้วหน่วย
แม่บ่ได้ไปวัดบ่ ต้นส้มพอดีนี่ ต้นกระเจี๊ยบ
จับไก่บ่
โดย
เอาไปทางเมือเฮือนพุ้น
แบ่งเมือเลี้ยง เดี๋ยวมันสิบ่ไหว หัวอาหาร โอ้ย พังป่วยเฮาโลดดับเบิดเลย งัวกิน ปกติงัวบ่ได้กินได๋ มันมีงัวอยู่ตัวหนึ่งกิน เบิดเลย งามเด้พี่น้อง <coughs> ป๊าด ตัวแฮงอีหลี น้ำเจ้าเด้ พอฟรีๆ เดี๋ยวเฮาบ่ขึ้นสิบ่จะน้ำเฮาแล้ว แต่มาโลด อะหยัง มันสิออกมาแล้วหาหนู เออ เข้าไปจับโลดมึงนะ
เอามาจับเอาซะเลย
เหลือจักโตนี่นะ
65 บ่ฮอดซ้ำ 64 นี่แหละ ตายไป
โอ้ ตั้ง 60 กว่าโต
ตายจักโต
ตาย 70
ยังไงคือฮุบมาฮุบอีก
เอา 10 โตนะแม่
ใส่โตละจักโตนี่นะ
10 โตมันก็ต้องใส่อัน เออ สาม ตัวหนึ่งใส่สี่
เบิด ใส่สาม
เออ มีสี่กล่องเนาะ
ใส่สาม ไปอัดคอมาพอแซง บ่ใช่ ไปอัดคอตัว
เออ แล้วหนู เอาโลด
สามว่าเฮ้ย 339 339 34
เอาอีกสามบ่
บ่ฮอด 10 แล้ว
หกเด้ เจ็ด แปด
เออ นี่เนาะ สาม สาม หก เจ็ด แปด แม่นๆๆๆ คือล็อกบ่ได้ใช่ไหม ล็อกบ่ได้
เจอฟาง เจอฟางมาแก้งแล้วบ่
หนูเอาใส่กะต่าละสามโลด
สามบ่
เป็น 12 โตซะ
ตัวนี้แล่นไป
มันจั่งสิได้แบ่งเบาหัวอาหารแหน่ ไข่เป็นไข่หลายเด้อบัดนี้ แน่ มันสิออกมายังบัดนี้ <coughs> เมือเฮาก็สิไปเฮ็ดคอกใหม่บัดละ โอ้ย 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 ต้นส้มพอดีพี่น้องป้องปาย ของเฮาเหลือเท่าใด เหลือ 28 โตบ่ ออกมากินพืชผัก ไก่บ่ได้ตายบ่ซะ ไก่ลาดน่ะบ่ได้ตายบ่ ตายเบิดแหละ โอ้ย ไก่แต่ซุมนี้มันอยู่พี้ อยู่ไกลหมู่ เนาะ ต้นส้มพอดีเลย ต้นกระเจี๊ยบ เพิ่นปลูกอีหยังเพิ่ม เออ ปลูกหมากข้าวโพดบ่บัดนี้ <coughs> ปลูกข้าวโพดต่อ มื้อวานนี่ มื้อวานมื้อซืนนี่ฮ้อนจนว่า จนปวดหัว มื้อคืนนี่พัดลม มื้อนี้พัดมาลมเย็นอีกแล้ว โอ้ เอ้า มึงคือบ่เอามา เอ้า มันบ่อยู่บ่ อะหยังแม่ หมากถั่วนะ <coughs> หมากเล่นนี่มันคือตายแนวนี้บ่ แม่นหั้นแหละ
เก็บเอากุ้งเลยนะ
เมือตามกินเช้าเฮานี่เนาะ มาแล้วประเทศนาคือเก่า แทนที่มันสิแบบว่าให้ปลูกเลยในนี้นะ พยายามนาประเทศนา คันเฮานี่เฮาสิปะไว้เลยนี่ ไว้อันนี้ นี่แหละ เฮาจะได้หมากพริกอันนี้แล้วไปปลูกนะ เอิ้นว่าพริกโพนอันนี้นะ พริกบ้านเฮา ป๊าด โตหมากบวบ หมากบวบมันก็ยังหลายคือเก่าพี่น้อง สิไปกินกับหยังวะหมากบวบ <coughs> ว่ามันเก็บไปไว้อันขายโลดแม่เอ้ย บ่เอาดอก ข้าวโพด แท็งก์น้ำ เฮ็ดแท็งก์น้ำว่าสิปล่อยน้ำออกจากนี่ แล้วสิบ่ได้ใช้ไฟ บัดสุดท้ายก็ได้ใช้ไฟคือเก่า ใช้ไฟคือเก่าแหละ เอาน้ำจากนี่ลงไปหนอง แล้วก็อันไดโว่ไดมาจากอันหนอง ก็ได้ใช้ไฟคือเก่า นี่ไปตำใส่บักหุ่งนะ มะเขือพวง หมากเล่น <coughs> คือจั่งว่าเฮาเห็นมะเขือพวงอยู่มื้อนั้น ภาษาไทยเอิ้นอีหยังเกาะ เขือเทศ โอ้ย จะแม่นเด้ เขาหว่านอยู่แถวอันคลองน่ะ เวลาไปดอน ไปเห็น คิดเห็นใจแฟนใหม่อยู่บ่ ฮู้สึกบ่ มีคนน้อยใจ มันบ่ได้มีเด้หมากบวบยามนี้นะ บ่เอาดอก ให้เธอเก็บไปขาย ตลาดวันอาทิตย์นี่ แล้วพัดเห็นไปเม้นฮูปเขา แล้วพัดแชทไปเว้ากันอยู่หลาย <coughs> ปลูกง่ายที่สุดก็คือหมากบวบนี่แหละนี่ เบิ่งทรง บ่ต้องดูแลอิหยังมากมาย เป็น จับไก่ขึ้นรถแล้ว อำมาลาไปไสแม่ อ๋อ <coughs> บ่ค่อยเห็นนางดอก เห็นแต่นางลงคลิป ป๊าดโต เจอกับอีเอื้อย มึงสิเอาหยังอีกหนู ผักด่างขม ผักขาดเลยนะ สีเหลืองๆ หมากอึ ฟักทอง บรรยากาศดีมากเลยทุกคน ปะ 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 บ่เอาดอกแม่ บ่มี <coughs> แม่น้องดำมันซิ่งรถไปไสวะ มันเป็นหัวบ่ เออ
ไก่มักๆ หัวละโลปลายได๋ เนี่ยมันแน่นแน่น หักบ่ได้ มันก็เอื้อยเนาะ ได้
เอาไปให้ไก่กินน่ะ มันจิกกินบ่นี่
ว้าย มักกะเทเนี่ย เออ ไก่ ไปยังหักบ่ได้กะ
คือกรอบแท้ เสียงหักปอกปอก
ก็กรอบแล้ว ผ่าแล้วบ่ทันได้นะ หักก็มีดจิ้มลงไปชั่ว
<laughs> ข้าวโพดแหล่บ่นี่นะ ข้าวโพด อีแม่บ่ อันปลูกผักนี่บ่ เป็ดมันคือลอยไปทั่วทีปนะ อุดมสมบูรณ์ ป๊าด โตปีนี้เป็นหลายอีหลี 2 4 6 8 10 12 ได้กินอยู่ดอก ป๊าด โตคักอัน บักมี่ เขาบ่ได้ใส่ฝุ่น บักมี่ก็ได้ อีแม่ว่าปลูกธรรมชาติว่ะ แล้วก็ไปเอาไอติมก่อนพี่น้องบัดนี้ มาเอาไก่แล้วก็เอาไอติมเลย ไก่ 12 โต เดี๋ยวเราจะสิจ่ายเงินนำมันดอก